รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว ออติว่า สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันพุธ 10 มิถุนายน 2563 ค่ะ ปุ๊กกับมุ้ยมารายงานตัวแล้ว 6 โมงเช้าแบบนี้นะคะ เราเจอกันพร้อมด้วยข่าวสารด้านการเกษตรมากมายเลย ช่วงแรกนะคะ พาไปอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงนี้นะคะ เกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดงานโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนระดับอำเภอล็อตที่ 4 ณ อาคารสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ และยังมีการประชุมผ่านระบบออนไลน์ Zoom Conference เพื่อซักซ้อมการลดราคาช่วยประชาชนทุกอำเภอทั่วไทย กับพาณิชย์จังหวัดและผู้ประกอบการต่างจังหวัด ซึ่งการเข้ามาร่วมมือกับภาคเอกชน เพื่อลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนในล็อตที่ 1 ล็อตที่ 2 และล็อตที่ 3 มีสินค้าเข้าร่วมจำนวนถึง 4,845 รายการ มีห้างสรรพสินค้าทั้งระดับห้างและระดับท้องถิ่น เข้าร่วมลดราคาในทุกจังหวัด แต่สำหรับล็อตที่ 4 ถือว่าเป็นล็อตพิเศษที่ลงลึกไปถึงทุกอำเภอทั่วประเทศทั้ง 76 จังหวัด โดยจะมีการดำเนินการจัดสถานที่ลดราคาทั้ง 878 อำเภอ ภายในระยะเวลา 2 เดือน คือตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนกรกฎาคม สำหรับสินค้าเด่นที่จะมีการลดราคาเป็นพิเศษประกอบด้วย 6 รายการคือ 1. ข้าวสารน้ำหนัก 5 กิโลกรัม ขายถุงละ 99 บาท 2. ไข่ไก่แพ็คละ 10 ฟอง ขายแพ็คละ 20 บาท 3. น้ำมันปาล์มขวด 1 ลิตร ขายขวดละ 30 บาท 4. ปลากระป๋อง กระป๋องละ 10 บาท 5. น้ำตาลทรายกิโลกรัมละ 20 บาท และรายการสุดท้ายเป็นรายการอื่นๆ ซึ่งจะมีสินค้าอยู่ในแต่ละเต็นท์ 50-100 รายการด้วยกัน ลดราคาสูงสุด 68%
ทั่วทั้งประเทศทั้ง 878 อำเภอ 76 จังหวัดนะครับ ซึ่ง ก็จะมี นอกจากรายการสินค้าที่เข้าร่วม ลดราคาในภาพรวมทั้งหมดเป็นจำนวนถึง 7,158 รายการ ลดสูงสุด 68% แล้วเนี่ยนะครับ สำหรับในแต่ละอำเภอที่ไปจัดรายการ 2-3 วันทุกอำเภอ ก็จะมี รายการสินค้า ที่จำเป็นต่อการบริโภคของพี่น้องประชาชน อย่างน้อยก็ 6 รายการด้วยกัน ประกอบด้วยไข่ไก่นะครับ ก็จะขายแพ็คละ 10 ฟองเนี่ยในราคา 20 บาท ก็คือตกฟองละ 2 บาท ซึ่งได้เตรียมไว้ทั้งหมด 15 ล้านฟองด้วยกัน รายการที่ 2 ก็คือ น้ำมันปาล์มขวด 1 ลิตร ก็จะขายขวดละ 30 บาทเท่านั้นเองครับ ปลากระป๋อง ก็จะขายกระป๋องละ 10 บาท แล้วก็น้ำตาลทรายก็กิโลละ 20 บาท รายการที่ 5 ก็คือข้าวสาร 5 กิโลตราอคสนะครับ ก็จะขายในราคาถุงละ 95 บาท แล้วก็รายการที่ 6 ก็คือรายการสินค้าอื่นๆทั้งหมดที่เข้าไปร่วมลดราคา ซึ่งจะลดสูงสุดถึง 68%
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมส่งเสริมการเกษตร ร่วมกับบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน ลงนาม MOU พัฒนาส่งเสริมเกษตรกรตามนโยบายตลาดนำการผลิต ประเดิมรับซื้อเผือกหอม สระบุรี 5,000 กิโลกรัม กู้วิกฤตโควิด -19 พร้อมวางแผนระยะยาว พัฒนาสินค้าเกษตรคุณภาพ ตอบโจทย์กลุ่มผู้ประกอบการร้านอาหารทั่วประเทศ นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ส่งผลกระทบกับภาคการเกษตรอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเกษตรกรที่มีความเปราะบางในด้านการระบายผลผลิตที่กว่าครึ่งอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยว มีผลผลิตพร้อมขาย แต่ด้วยระบบขนส่งที่ชะงัก ผลผลิตระบายไม่ทัน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมส่งเสริมการเกษตร จึงร่วมกับแมคโครในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ พัฒนาและส่งเสริมผู้ผลิตสินค้าเกษตร โดยการใช้กลยุทธ์ตลาดนำการผลิต สนับสนุนการกระจายสินค้าผ่านสาขาของแมคโคร โดยวันนี้ได้รับซื้อเผือกหอมจากเกษตรกรแปลงใหญ่จังหวัดสระบุรีจำนวน 5,000 กิโลกรัมเป็นกลุ่มแรก จากความร่วมมือกันดังกล่าวอีกด้วย
ซึ่งผมถือว่าทาง บริษัทแมคโครเนี่ยได้ทำงานอย่างรวดเร็วแล้ว ก็เห็นถึงความจริงใจในการที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาพี่น้องเกษตรกรจริงๆนะครับ เมื่อเราจะมีการดำเนินการโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าแมคโครเนี่ยมีทั้งหมด 134 สาขาทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปลูกพืชการปลูกผักต่างๆในแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะทางแมคโครเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยดูแลโดย กรม <coughs> ส่งเสริมการเกษตรกรมวิชาการเกษตรเนี่ย ก็จะเข้าไปช่วยในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับเพราะว่า อย่างหนึ่งที่เรารับประกันได้ก็คือในเรื่องของคุณภาพสินค้าจะต้องเป็นเกษตรปลอดภัยสินค้าปลอดภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากบอกฝากพี่น้องเกษตรกรว่าการเริ่มนับหนึ่งที่บ้านหมอสระบุรีตรงนี้เนี่ย ก็จะมีการขยายไปทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย ในพืชที่หลากหลายขึ้นนะพืชที่แต่ละภูมิภาคได้ปลูกแล้วก็ผมคิดว่า หลังจากนี้ นะครับทางแมคโครจะมาช่วยในการที่กำหนดตลาดกำหนดพืชล่วงหน้าว่า แต่ละพื้นที่ควรจะปลูกพืชอะไรในช่วงไหนนะครับแล้วก็ พี่น้องเกษตรกรก็จะได้ในส่วนของราคาพืชผลเนี่ยได้ตามความเป็นธรรมครับ คือ New Normal ก็คือการทำแบบการไม่ทำแบบเดิมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำแบบใหม่ก็จะเป็น New Normal ทั้งหมดนะครับนะแต่ว่า กระบวนการเนี่ยมันจะต้องปรับเปลี่ยนทุกภาคส่วน มันจะต้องปรับเปลี่ยนทั้งวิธีของเกษตรกรเอง ทั้งวิธีการทำนะ ในส่วนของเราก็จะดูในส่วน อย่างการตลาดนำการผลิตเนี่ยมันก็จะเป็น New Normal อยู่แล้วฮะเพราะวันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร ต้องการลดต้นทุนสินค้าการเกษตร ต้องการให้สินค้าเกษตรมีตลาดในการที่จะวางจำหน่ายหรือสินค้าเกษตรบางตัวสามารถกำหนดล่วงหน้าได้
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กำหนดนโยบายโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อการผ่อนคลายปัญหาด้านราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ไม่เสถียรและให้เกษตรกรได้รับผลประโยชน์จากการดำเนินมาตรการของภาครัฐอย่างทั่วถึงเกษตรกรได้รับผลตอบแทนจากการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสมและป้องกันความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของราคามีรายได้แน่นอนลดปัญหาการขาดทุนจากการผลิตและช่วยเหลือเกษตรกรทุกครัวเรือนโดยที่กลไกการซื้อขายในตลาดเป็นปกติมีการแข่งขันรับซื้อจึงได้จัดทำโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นอกจากนี้ยังได้มีมาตรการในการผ่านโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรและธกส.สนับสนุนสินเชื่อแก่กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนและสถาบันเกษตรกรที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์นำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการรวบรวมหรือรับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากเกษตรกรผู้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กับกรมส่งเสริมการเกษตรเพื่อจำหน่ายแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและช่วยดูดซับปริมาณผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในช่วงที่ผลผลิตออกมาก
อัปเดตข่าวสารทางการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะไปติดตามการพัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าวไทย ให้ตรงตามความต้องการของตลาดนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ